สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาหาดูดอกไม้กล้วยไม้ อ่าตรุษจีนนะฮะ จะเข้าตรุษจีนละ ก็หามาเดินดูกล้วยไม้นะฮะ ว่าจะเอาสีไหนดี จริงๆแล้วก็สวยทุกสีครับ เลือกไม่ถูก อืมอยากได้สีเหลือง แต่ยังไม่เจอสีเหลือง ดูดิฮะ ไหม ยายก็ถ่ายอยู่นะฮะนาก็ถ่ายเพิ่นสอนดอกไม้งาม ปีละครั้งครับผม แล้วก็จะเดิน แดด โอ้ยแดดนะฮะ วันนี้ยี่สิบหกองศาเด้อพี่น้อง ดูดิ งามเด้ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหม นี่ ต้นนี้ไม่เกินพัน
สองสองพันกว่า
พันกว่า พันหรือสองพันกว่าเหรียญอะ สวยเนาะ พี่นา ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ค่ะ อืม พายายมาเดินดูดอกไม้ด้วยพี่น้อง เขาก็จะจัดเป็นซุ้มเป็นซุ้ม เป็นล็อกใครล็อกมันละฮะ นี่นะไป โอ้
ยังไงเขา
ตรุษจีนปีนี้ร้อน
แต่ว่าสีเหลืองอันนี้มันจะเล็กมันไม่ใช่มีกระถางเด็ก
เหรอ อืม นี่ อันนี้สีสวยเนาะ บานเย็น
อันนี้เขาจะใส่รวมกันมีสีเหลืองอุ๊ยอันนี้เขาหมุนหมุนเขาดูสิ
ใช่ ยายถ่ายดิ
พี่น้องอันนี้หมุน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 ด้วยนะ
เห็นดอกไม้ไม่ได้ นางเอก
อันนี้ก็หมุนด้วยนะพี่น้องอันนี้ไม่ใช่เยนาหมุนกล้องเด้ออันนี้จะเป็นหมุนอัตโนมัติ
ข้อมูลอัตโนมัติ
งามจริงๆเลยจ้า
สีเหลือง สีม่วง สีแดงก็มีนะฮะ เห็นไหม นี่ก็เป็นส้มนะฮะ ส้มกัด เนี่ย เขาก็เปิดเป็นบูธนะฮะ ให้คนมาซื้อ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเราชอบสีไหนแบบไหน ไปจัดไปใส่ไอ้แกกันที่บ้านนะครับผม ทุกอย่างต้นไม้เป็นสิริมงคลหมดนะครับ เพราะว่าเขาเอามาขายวันตรุษจีน
คนสีแดงเขาเขาไม่ใช่ว่าสีเหลืองอย่างเดียว
น้ำมันพายยายออกแล้ว
เออหอนนะ
เนี่ยส้มเห็นไหม ไปทางนี้ป่ะ
ยายยายเห็นสีเหลืองอยู่ตรงนู้นน่ะยายเห็นสีเหลืองอยู่ตรงนู้นอันน้อยๆกระถางน้อยๆตรงนู้น
ไปทางไหนอะยายไปทางนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ยังไม่ได้เข้าริมโน้นก็มี
ไปนู้นก่อนไหมล่ะ ยายไปฝั่งนู้นก่อนไหม ไม่ดูไว้เฉยๆ เดี๋ยวค่อยให้ป้าไปซื้อเอาดอกกล้วยไม้ ไอ้ดอกสีเหลืองน่ะ นี่นะฮะ ส้ม ต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วแต่คนมาซื้อจะชอบแบบไหนนะฮะ
อันนี้ส้มนะพี่น้องก็
อืม
มาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึง
เนี่ยเขาก็จะจัดเป็นบูธแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับผม จบคลิปไปซ้ำนี้แล้วครับมาถ่ายบรรยากาศเขาขายดอกไม้ขายส้มวันตรุษจีนให้ดูนะฮะ แดดก็แดด แต่ก็ยังมีลมนิดๆหน่อยๆไปทางนั้นละปะ
ไปริมนู้นแล้วจะได้ออก
โอเคยาย
จ้าสวัสดีจ้า
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย